สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะฮะก็จะเป็น Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวดรัมเบรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เลยนะครับ ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ มีให้เลือกอยู่สองสีนะฮะก็จะมีสีดำแล้วก็สีแดงดำนะครับ เนี่ยคันนี้ใหม่มากนะครับ รถผลิตวันที่หนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ตัวนี้เนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงานะครับ สีดำเงาทั้งคันเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวดรัมเบรกหน้าหลังนะครับ นี่ครับดรัมเบรกก็จะเป็นดุมใหญ่นะฮะแล้วก็เบรกก็จะเป็นแบบสายนะครับ แล้วก็มีแค่สตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะ จะไม่มีสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ก็ตัวถูกสุดของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เลยนะ หรือว่าตัวธรรมดานะครับ หรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับ ก็มีให้เลือกอยู่ สี่ รุ่น ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนนะครับ แล้วก็ตัวท็อปสุดก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ เนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกับตัว Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะครับ ตัวเดียวกันเลยนะครับ แตกต่างก็แค่ออปชันนะ ตัวนี้ก็จะเป็นดรัมเบรกวงล้อก็เป็นแบบล้อซี่ลวดนะฮะ ส่วนเครื่องยนต์ก็ตัวเดียวกันนะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์วนะฮะ ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ช่วงชักใน หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ หนึ่ง ลูกสูบ สอง วาล์ว เป็นเครื่องยนต์หัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ อัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ สติ๊กเกอร์ก็มีแค่นี้นะครับ นี่ฮะ ข้างหลังก็เป็นดำนะ ข้างหน้าก็เป็นดำนะครับ แต่ว่าเนื้อสีก็จะเป็นสีดำเงาทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็จะมีสีดำด้านนะครับ เนี่ย กุญแจก็เป็นกุญแจแบบธรรมดานะครับ จะไม่ใช่ล็อกสองชั้นนะครับ สายเร่งสองสายนะฮะ ตัวนี้ก็มีเฉพาะสตาร์ทเท้าอย่างเดียว จะไม่มีสตาร์ทมือนะครับ ตัวนี้ก็เป็นระบบเรือนไมล์ก็เป็นแบบอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะ เนี่ยสวยนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะครับ สามหมื่น กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดรับประกันใน ห้า ปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหารถใหม่นะ เอาไว้ไปสวนไปนานะฮะ หรือว่าเอาไปติดพ่วงข้างรุ่นนี้ใช้ดีมากนะครับ ราคาไม่ถึง สี่หมื่น นะครับ จ่าย สี่หมื่น ไม่มีทอนนะครับ เพราะว่าของเราขายอยู่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะฮะถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ถึง ห้า ลิตรนะ ยูบอกก็ใหญ่นะครับเนี่ย ใส่ของได้นะครับแต่ว่าใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็อัตราประหยัดน้ำมันนะครับ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นราคาที่ติดมากับรถนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับแต่ว่าของเราขายอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาท รวมจดทะเบียนเลยนะครับ ก็คือจ่าย สามหมื่นเก้าพัน นี่มีทอนนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว ดรัมเบรกหน้าหลังนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดเดือนเมษายนนะครับ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับราคานี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับท่านใดสนใจหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นระบบเกียร์นะครับเกียร์นี้จะเป็นเกียร์วนนะครับ หนึ่งถึงสี่ นี่จะไปข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับ เนี่ย เบาะก็เปิดข้างหลังนะครับสติกเกอร์มีแค่นี้นะฮะคำว่าเวฟไอนะครับ สีดำล้วนนะครับแล้วก็เป็นสีดำสีดำเงาทั้งคันนะครับ ราคา สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนี่คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับ ราคานี้คือราคาล่าสุดนะครับเดือน เมษายนนะฮะ สำหรับท่านใดที่จะซื้อรถใหม่นะในช่วงเดือนเมษาหรือว่าจะสงกรานต์แล้วก็แนะนำรุ่นนี้ก็ได้นะครับรุ่นนี้ก็น่าขี่น่าใช้นะครับราคาก็ไม่แพงมากนะครับ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวดรัมเบรกนะครับเนี่ย รูปทรงก็เหมือนกับตัวล้อแม็กทุกอย่างนะครับแตกต่างกันแค่ ระบบเบรกแล้วก็ระบบสตาร์ทนะครับเนี่ยข้างหน้าก็สวยนะครับ สำหรับท่านใดที่เคยซื้อหรือว่าเคยสอบถามรุ่นนี้ราคาเท่าไหร่คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาราคามาเทียบกันดูนะครับ ว่าแต่ละร้านขายที่เท่าไหร่นะครับส่วนที่นี่ที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังของเราขายอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับอันนี้คือราคาล่าสุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับ